สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้จะมาสอนเพื่อนๆอ่านโน้ตแบบเขบ็ต2ชั้นนะครับผมครั้งก่อนนู้นนะครับผมเราเคยเรียนรู้แบบเขบ็ต1ชั้นไปแล้วนะครับผมซึ่งเขบ็ต1ชั้นเนี่ยจะนับเป็น1และ2เขบ็ต2ชั้นมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของเขบ็ต1ชั้นเพราะฉะนั้น เขบ็ต2ชั้นจะพูดง่ายๆคือมากกว่าจะไม่นับแค่1และแต่จะแทรกเข้ามาแทรกตรงไหนนะครับผมแทรกเข้ามาระหว่าง1กับและนั่นเองจะมีแทรกเข้ามาอีก2ตัวเห็นไหมครับเป็น ปกติจะนับเป็น one and ใช่ไหมครับ1และอันนี้จะนับเป็น one e and a เพิ่ม e กับ a เข้ามานะครับผมเป็น one e and a ใน1จังหวะนับให้ได้4ตัวคือ one e and a นะครับผมนี่คือข้อแตกต่างระหว่าง1ชั้นกับ2ชั้นคราวนี้พอเพื่อนๆเห็นเป็นไงครับดูตามตัวอย่างเห็นไหมครับที่จะมีแปลกๆหน่อยก็คือจังหวะที่2จังหวะที่2จะเป็น two e and a จะมี bass drum มาในจังหวะ a แล้วก็จังหวะที่4จะเป็น four e and a ที่แบบเร็ว one e and a two e and a three e and a four e and a เป็นไงครับ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมล่ะครับลองไปฝึกดูนะครับผมลองไป ทบทวนดูถ้าใครงง เปิดดูบ่อยๆแล้วกันนะครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ